นี้ก่อน
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะ เดี๋ยวเนี่ยต่อไปนี้เราจะรีวิวก็คือไม้
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้ว
อ๋อโอเค
T-Rex แปดร้อยนะครับผม
แปดร้อยนะครับอ่า T-Rex แปดร้อยนะครับเป็นไม้ใน ยี่ห้อ Hundred นะครับอยู่ในราคาเริ่มต้นนะครับ
Hundred
หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาท
อ่า
โคตรถูกนะครับ
ถูกจริง
คือแต่ว่าตอนนั้นอะที่ผมได้มา มันยังไม่เปิดตัว
อือฮึ
แล้วผมอะไม่รู้ราคายังไม่รู้ราคานะเว้ยที่ตีปุ๊บอ่าในใจสองห้าเก้าศูนย์ สองสามเก้าศูนย์
เพราะสเปคอยู่ใกล้ๆนะ
เพราะ ใช่เพราะรู้สึกว่ามันคล้ายๆแบบมันตีแล้วมันไม่ได้ต่างกับความรู้สึกของพวก Aeroflash เมื่อก่อนจำได้ปะ
อ่า อ่าอ่าจำได้
เออเพราะว่าตีปุ๊บเอ้าตีได้นี่หว่าไม่ต้องเปลี่ยนไม้เลย
อ่าฮะ
อันนั้นเฮียก็ตียาวไปตัวนี้เป็น สี่ ยู นะครับก้านอ่อนหัวหนักนะครับ ก็ ใครแบบหาไม้ที่คล้ายๆพวก Battle แปดร้อย เมื่อก่อนหรือว่าตัวแบบ Hundred ที่พันกว่าบาทเมื่อก่อนครับ
ใช่
ตัวนี้ผมว่าต่อไปในอนาคตอะก็จะเป็นแบบนั้นคือขาดตลาดแน่นอน
แน่นอน
นะครับตีง่ายตีสบายตีสนุกนะครับ
คือมันไม่ต้องซีเรียสอะ
ใช่
ราคาแล้วแม่งก็
จริง
ดีไซน์ออกมาดีด้วย
ใช่แล้วเฮียให้ไม่ได้ให้ เฮียแบบให้คนลองแบบไม่บอกราคานะเขาก็แปลกใจราคาอยู่นะ เพื่อนก้าวอ่ะ
พอมาบอกราคาอ๋อโอเค
อ่าเขาชอบไม้ราคานี้อยู่แล้ว
อือฮึอือฮึ
แล้วเหมือนเขาอ่ะจะไปตีเจ็ดพันใช่ป่ะเฮ้ยเขาบอกเจ็ดพันตีสบายจริง แต่พอไปตีตัวนี้มันก็ตีได้นี่หว่าเฮียเลยบอกเออไม่งั้นก็ซื้ออันนี้สามไม้ไป
อย่างอย่าง
ไม่ต้องซื้อเจ็ดพันหรอก
อืม
ใช่ป่ะเพราะว่าแบบเขาไม่เขา
ก็ใช่อ่ะ
นะไอ้นะมันเป็นคนไม่ไม่ซีเรียสอะเรื่องราคาไม้เลยอะเขาใช้ไม้ตามที่เขาอยากใช้
อ่าฮะอ่าฮะ ใช่ครับ ใช่คือถ้าถ้าเข้ากับเขาเขาก็
ใช่ไหมแล้วมันหักเขาก็ทิ้ง เขาก็ตี
แต่ว่า rate ราคาที่เขาต้องการก็จะอยู่ประมาณเนี้ย
ใช่
แต่เขาต้องการคุณภาพที่มันโอเคกับ
ใช่โอเค
ดีเท่าราคาหรือว่าเกินราคาอย่างเงี้ยเอาเนี้ยคือกำไรเขาอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คือราคาก็ คุ้มแล้ว
คุ้มแล้ว
ทีเนี้ยได้คุณภาพที่มันสูงกว่าราคาไปอ่ะผมว่าก็
โอเคอีกอ่ะ ใช่ใช่
เหมาะสมที่จะเราจะเอาไปใช้เล่นนะนะครับ
จริงจริงจัดไป
ไม่ต้องซีเรียส
มามาลองกัน
อ่ะไปลองกัน
โอ้ ไม่ออก เป็นขาไม่ขยับ
นะ นี่ไง
ไม่ขยับ
ดีแล้ว
เฮ้ย
สาม
สามเท้าโอ้
เจอน้ำออกออก
ชาติคู่หน่อย ฮะ
อย่าอย่า
เมื่อกี้มันต้องกลับได้ไหม สามหนึ่ง มา อ้าวเป็นไงเจอตีละเอียดเลยไม่ได้เหรอ
ออกอ่ะ
อ่ะเก้าเลย
ก้าวก่อนดีกว่า
เก้าเป็นคุณลอง
ก็คืออันเนี้ยก็ไม่มั่นใจนะว่าก้าวเคย เฮียเคยให้ลองตีไปแล้วหรือเปล่านะ
ใช่เคยลองแรก
เหมือนจะเคยลองไปเนาะ คือรู้สึกว่า ไม่ใช่ คุ้มราคา
ๆเออ
เอางี้เลยดีกว่าพันสองเก้าสิบอ่ะ
อืม
คุ้มราคามาก
ใช่
ใช่ไม่แปลกใจเลยที่ ที่คนเอาไปเล่นนะแล้วเราจะรู้สึกว่ามัน
อืม
มีไว้สองสามไม้ไม่ไม่เสียไม่เสียดาย
จริง
ก็ สามไม้ก็สามพัน
สาม
สามพันเจ็ดสามพันแปด
สามพันแปดอ่ะ
อ่ะประมาณนี้
สามพันเก้าอ่ะ
อ่ะประมาณนี้ไม่เกินสี่พันคุณได้สามไม้อ่ะ
ใช่
นะครับก็ คือเป็นไม้ที่ ถ้าอืมจริงจริงตีอะไรก็ได้
ตีสนุก
double ก็สนุกเดี่ยวก็ได้
ใช่ครับ double ก็สนุกเดี่ยวก็สนุก
ใช่ครับคือรู้สึกว่า อันนี้ก็ก้าวมีความรู้สึกเป็นคนที่ สำคัญมากคือตรง grip
อืม
เวลาเราจับใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
ตัวเนี้ย
พอลอกคลิปเดิมออกอ๋อ
grip ใช่ grip มันมีความยาว
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วมันรู้สึกว่าแบบ
พอดี
มันจับไว้พอดีมากตัวนี้นะตัวนี้นะ รู้สึกว่าจับไม้พอดีเพราะก้าวเป็นคนจับ grip ไม่ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ จะไม่ไม่ต้องการหนา
อ่าฮะอ่าฮะ
จะประมาณนี้เพราะว่าต้องการ แล้วพอหัวมันมีความหัวหนักหน่อยนึง
อืม
ตีสนุกมาก
อืม
จริงๆครับ ก็ มันคุ้มอ่ะ
จริงจริง
ไม่มีอะไรจะบอกเลยคือมันคุ้มจริง
จริง
เอาไปเล่นนะผมว่าไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ
จริงครับคือหักก็ไม่เสียดาย
ใช่คือสำหรับผมนะคนที่ชอบตีพวก Aura Speed เจ็ดพันถึงเก้าหกพันถึงเก้าพันอ่ะแล้วรู้สึกว่ามันเบาหัวเบาไปหน่อย แล้วรู้สึกว่า save ยาก save ไม่ถึงหลังอะไรเงี้ยตัวเนี้ย
ตอบโจทย์ดีดีจริงๆคือถ้าเห็นในคลิปอะครับจะรู้สึกว่า
ลองได้ จริง
ตีสนุกจนลืมว่าตัวเองเจ็บไปเลยนะ
ตีสนุก ใช่ใช่ใช่
คือมันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยอะ
มันรู้สึกใช่ครับ
ไม่รู้สึกว่าตัวเองเจ็บไม่รู้สึกว่ามันสะเทือน
จริงมันไม่สะเทือนด้วย
ขนาดนั้นไม่ใช่จริงไอ้ตัวเนี้ยรู้สึกว่ามันไม่สะเทือนเลย
ใช่
พอไปตีอ่ะ เกินราคา
จริง
เกินราคาพันสองมากนะครับในเรทราคาไม้ไม่เกินพันห้านะ
จริง ใช่ใช่ อือฮะ
ตัวเนี้ยน่าจะดีสุดละ
อ่ะเทียบกับคีโซนายี่สิบเอ็ดอ่ะ
ก็ชอบตัวนี้คนละ
คนละ feel เนาะ
feel ตัวนั้นจะหนักหัวหัวหนักหัวหนักครับไปทางแบบ
ตัวนั้นจะหนักใช่ครับใช่ครับ ไปทางบุกเลยเนาะ
คนตีอ่าใช่ต้องการบุกเลย
ทางบุกเลย
แต่ตัวเนี้ย มันเล่นออลาว
ใช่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 
รับก็ได้บุกก็ดีใช่ครับ
บุกก็ดี
control ก็โอโอเคเลย ไม่ไม่ได้แย่ใน
อืม
rate ราคาเท่านี้นะครับ
อืมอืม
น่าจะดีกว่า Kizuna ด้วยถ้ารู้สึกรวมๆภาพรวม
คือ คือสำหรับเฮียเฮียก็เห็นด้วยกับก้าวหมดนะมันเกินราคามันคุ้มมันตีง่ายตี double ได้ตีเดี่ยวได้ ให้เด็กเอาไปตีเป็นไม้แรกยิ่งได้เลยสบายมากๆครับ
อืมยิ่งได้เลยครับสบายมาก
ไม่ต้องห่วงเรื่องบวกอ่ะสำหรับสายก๊วนแล้วกันนะทีนี้ขอพูดถึง ใครที่แบบใช้ไม้แพงๆอยู่อะแล้วรู้สึกว่าอยากหาไม้ที่คุ้มค่า ลงไปในสนามเนี่ยมีความรู้สึกว่ามาดิบวกกับกูได้อะ
อ่า
มาบวกเลย
ครับผม
บวกเลยไม่เสียดายไม้มาชนก็ชน
ใช่
บวกก็บวก
เป็นไม้สำรองเป็นไม้ไว้ใช้อ่ะครับ
อืมตีแล้วแบบ คือเราไม่เคยคู่กับเขาเราไม่รู้เขาตียังไงเรายังเสียดายไม้อยู่
อืม
เนี่ยราคาอย่างเงี้ย ตีไปเลยครับพี่
ตีไปเลยครับ
มาดิชนเหรอเข้ากลางเหรอรับให้หมด
คือความมันจะแบบดีไซน์มันอาจจะไม่ได้ standard แบบว่า อาจจะมีความแบบสวยลวดลายอะนะครับ
ใช่ใช่
แต่คือถ้าเรื่องของคุณภาพเนี่ยเต็มเต็มเลยครับครับเลยครับ
อืม ใช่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 
แล้วก็สายก๊วนเนี่ยนะอย่างที่เฮียบอกว่าคุ้มมากถ้าจะเอาไปใช้ใช่ครับ
อืม คุ้มมากใช่ครับ
คือเรา ในอนาคตนะผมว่าตัวเนี้ย
มันน่าจะเป็นแบบนั้นอ่ะ
ก็อย่างที่บอก ขาดตลาด
คือ ใช่ขาดตลาดแน่นอน
เป็นไม้ไม้เริ่มต้น
ใช่ใช่ใช่
ที่ทุกคนสามารถตีได้นะครับ
ตีได้ ได้ตีได้ทุกมือ
จริงๆอ่ะผู้หญิงก็ตีได้เนาะ
ผู้หญิงก็ตีได้
ตีได้เลยครับ
ใช่ครับ
คือเด็กก็ตีได้ ผู้หญิงที่รู้สึกว่าเอ้ยใช้ไม้จะใช้ไม้ไหนดีเริ่มต้นอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่มือหนักก็ตีได้
อ่าคนเริ่มต้นไม่รู้ว่าจะใช้ไม้ที่มัน หนักไปแข็งไปหรืออะไรเงี้ยครับ ตัวเนี้ย
ใช่
การอ่อน
จริง
แล้วแต่คือไม่ได้อ่อน
อ่อนมากครับไม่ได้อ่อนมาก
แบบ แบบไม่ได้อ่อนมากครับตีได้เลยไม่ยวบนะ
ตีกำลังสนุก อืมไม่ยวบ
เท่าที่รู้สึกไม่มีความยวบ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
ก็ไม่มีข้อควรระวังนะครับ ข้อควรระวังคือระวังหมดแล้วมันไม่เติม
ใช่ครับเนี่ยกลัวเรื่องเดียว
นะครับ <laughs> ประมาณนี้นะครับราคาอีกรอบหนึ่งครับพันสองเก้าสิบนะครับจัดไป
จัดไปครับ